คุณสัจคุณและคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมลงเรืออยู่ที่ปากอ่าวแม่น้ำตาดอยู่ในตำบลหนองคันทรงครับชาวบ้านที่นี่นะครับช่วงนี้เขาบอกว่าจะเป็นช่วงที่ปลากระบอกจากทะเลนอกเข้ามาอยู่ในปากอ่าวแม่น้ำที่นี่นะครับทำให้ชาวบ้านที่นี่ช่วงนี้ครับเขาจะมีอาชีพกันเขาจะเอาอวนมาจับปลากระบอกกันครับเดี๋ยวคุณผู้ชมตามผมไปดูครับว่าวิธีการลงอวนจับปลากระบอกที่ปากอ่าวแม่น้ำตาดเขาทำกันยังไงครับ
ผมกับลุงหมูชาวบ้านแหลมหินตำบลหนองคันทรงอำเภอเมืองตราด วันนี้ลงเรือออกไปยังปากอ่าวแม่น้ำตราดเพื่อจะไปล้อมอวนจับปลากระบอกกันครับ แต่วิธีการล้อมอวนของคนที่นี่เขามีวิธีเฉพาะที่สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่นานหลายสิบปีแล้วครับ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เป็นวิธีการลุงหมูเนี่ยพาผมวิ่งเรือตามเรียบๆป่ากงกลางครับเพราะเขาบอกว่า จากหลังจากปลากระบอกเนี่ยเข้ามาจากทะเลนอกแล้วถ้าช่วงเช้าเนี่ยมันจะอยู่ข้างนอกแต่พอเป็นช่วงสายๆบ่ายๆอย่างนี้แล้วเนี่ย ปลาพวกนี้เขาจะหลบเข้ามาอยู่ด้านในใกล้ๆป่าครับ แล้วตอนนี้เนี่ยเป็นการวิ่งเรือเพื่อจะดูหลังปลานะฮะดูฝูงปลาถามลุงหมูลุงหมูบอกวิธีการดูไงก็คือให้ดูจากปลาว่ายดูจากครีบหางหลังหรือว่าตัวหางหลังโบกเหนือน้ำครับ แล้วเขาก็จะทำวิธีการล้อมอวน โดยแค่เอาเนี่ย ปักน้ำแล้วก็ปล่อยแล้วเราก็วิ่งเรือวน ล้อมฝูงปลา แล้วก็เก็บ แต่สิ่งที่ยากก็คือว่าตอนนี้ มันสายมากบ่ายขนาดนี้แล้วมันทำให้เรา ดูเห็นตัวปลาค่อนข้างจะยากพอสมควร นี่เราวิ่งเรือมาประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้วครับเรายังไม่เห็นเลย
ประสบการณ์กว่า 30 ปีของลุงหมูทำให้เวลาวิ่งเรือดูฝูงปลาดูเหมือนจะทำกันง่ายๆครับ ลุงหมูบอกว่าจุดที่ชาวบ้านมักจะล้อมอวนกันเป็นประจำก็คือบริเวณปากอ่าวยายลาและปากอ่าวจับหมึก เมื่อเราเห็นฝูงปลาแล้วลุงหมูบอกให้ผมโยนหลักลงไปในน้ำแบบนี้ครับ จากนั้นเราจะวิ่งเรือพร้อมกับล้อมอวนเป็นวงกลมรอบๆกอต้นลำพูจนให้ปลายอวนอีกฝั่งมาบรรจบกันแบบนี้ครับ จากนั้นเราจะวิ่งเรือตัดเข้าไปในด้านในเพื่อเป็นการไล่ปลาให้ว่ายออกมาติดอวนครับ ลุงหมูยังบอกอีกว่าถึงแม้ปลากระบอกจะหากินกันได้ตลอดทั้งปีแต่ช่วงเดือนที่ปลาจะว่ายเข้ามาจากทะเลนอกจะเป็นช่วงเดือนมกราคมจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ และอีกช่วงคือในระหว่างเดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนกรกฎาคม จนกระทั่งเคยมีคนพูดไว้ว่าปลากระบอกที่อร่อยที่สุดในจังหวัดตราดต้องปลากระบอกแหลมหินเท่านั้นครับ
วิ่งเรือเบาหาฝูงปลา
ดูฝูงปลาแล้วดูยังไงลุงดูฝูงปลาเราจะเห็นมันได้ยังไง
เวลาที่มันขึ้นเนี่ยมันจะโบกหาง พอโบกหางปุ๊บเนี่ยน้ำจะเป็นเกลียว พอเรารู้ว่ามีปลาเราก็
ล้อมอวนเลย
ทิ้งอวนล้อมเลย
ทิ้งอวน
คือว่าปักนี่ อวนจะไม่เคลื่อน พอเราปักปุ๊บเนี่ย
แล้วเราก็วิ่ง
อวนมันจะลงไปเรื่อยเลยวิ่งไปตามหลักปลากระบอกเขาชอบอาศัยอยู่ตาม ต้นไม้
หลบอยู่ตรงนั้น
จะเป็นเซิงไม้หรือว่าต้นไม้อะไรเนี่ยเขาจะ อยู่เขาจะมาซุกอยู่
ให้ครบรอบ
ต้อง ให้อวนชนกัน
เพราะอะไรลุง
เพราะว่าถ้าผูนว่าอวนไม่ชนกันเนี่ยปลาจะวิ่งเลาะอวนออก
ส่วนเมนูจากปลากระบอก พี่หอยแม่ครัวมือหนึ่งแห่งตำบลหนองคันทรง จะทำเมนูทอดกรอบกับต้มส้มให้ผมได้ลองชิมครับ เริ่มจากทำความสะอาดปลาให้เรียบร้อย ตั้งน้ำให้เดือด ตำหอมแดงกับกะปิใส่ลงไป ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำปลาและน้ำตาลอีกเล็กน้อย เมื่อปรุงรสได้ที่แล้ว ให้ใส่ปลาลงไปครับ ไม่ต้องต้มจนเนื้อปลาเละ ตำพริกขี้หนูใส่ลงไป ส่วนอีกเมนูคือเมนูทอดกรอบครับ ทำกันง่ายๆ กินจิ้มกับน้ำพริกเกลือตามแบบวิถีคนเมืองตราดครับ
ล้างแต่นี่สว่านั้นเราก็ต้องล้างไอ้ท้องพื้นท้องอ่ะเพราะมันดำ ตอนวันอะปลามันก็จะนั่นหน่อยแล้วเราก็รีดตรงพื้นท้องที่มันดำๆเราล้างท้องล้างอะไรเงี้ย
เหมือนเอาไส้มันออกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่ ก็คือเราจะทำต้มส้ม
จ้ะ
ปลากระบอกก่อน ต้องทำไงนะพี่
ไอ้ตำหอม
หอมแดง
หอมแดงกะปิ
กับ
ตั้งน้ำเอามาละลายในน้ำอ่ะ แล้วเราก็ใส่มะขามลงไปใส่น้ำมะขามลงไปแล้วก็เหยาะเกลือ น้ำปลาหน่อยนึงเกลือ แล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดชิมดูถ้าได้ทีแล้วเดือดรอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ปลา ได้สักพักหนึ่งน้ำ รอให้เดือดดีแล้วยกตั้งน้ำแล้วเดี๋ยวมันจะเปื่อย
อ๋อก็คือและอีกเมนูเห็นพี่บอกว่ามีเป็นทอดกับกินกับพริกเกลือใช่ไหมพี่
ปลามันจะเละ จ้ะ
แล้วทอดนี่ยังไงเราต้องทำ
แล้วเราก็บัง แล้วก็ทีนี้เราถ้าเราจะทอดเราก็จะตั้งกระทะเนาะ
อืม
ทะน้ำมันให้ร้อน ร้อนแล้วก็ใส่เกลือ ลงไปปลามันจะได้ไม่ติด พอให้ร้อนแล้วเราก็ใส่ปลาลงไป
อืม
ใส่น้ำมันเยอะๆแต่น้ำมันน้อยปลามันจะดำ
พอเราทอดกรอบเสร็จเรียบร้อยขั้นที่สำคัญคือต้องกินกับพริกเกลือพริกเกลือมันต้องมีอะไรบ้างพี่
นะ จ้ะ ก็ไม่มีอะไรมากก็มีก็ตำกระเทียมพริก หยอดเกลือลงไปนิดๆให้พริกมันดำ
ครับ
จ้ะ แล้วก็ตำมาแล้วเราก็บีบมะนาวน้ำปลาเหยาะน้ำตาลปรุงรสมันก็ได้ทีของมันละ
แค่นี้เองนะ
คุณผู้ชมครับ หลังจากเราไปลงอวนกับลุงหมูแล้วล้อมอวนกันเอาปลากระบอกกลับมา สิ่งที่ได้นะครับคือเราได้ความสด ของปลากระบอกที่เรามานั่งกินกันทำกันใหม่ๆสดๆตัวเนื้อปลาที่นี่ เขาบอกว่าปลากระบอกจะกินอร่อยต้องเป็นเนื้อขุ่นๆก็คือแบบนี้ที่เรากินกัน จะมีความหวานของในตัว ถ้าคุณผู้ชมอยากลองต้องมาที่นี่ครับจุดที่เราอยู่กันก็คือบริเวณปากอ่าวแหลมหินในตำบลหนองคันทรงที่จังหวัดตราด